มองเผินๆอาจจะดูว่าธรรมดา แต่ถ้าเจาะลึกขึ้นมา เดี๋ยวจะบอกว่ามีของ เดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนเลยนะครับ เหมือนรถไม่มีอะไรนะครับ แต่ก็ต้องมีนะไม่มีล้อขับมาไงอะเฮ้ย นี่ได้อยู่ได้อยู่นี่นะครับ ก็ลำนี้นะครับ เมื่อ 2 ปีที่แล้วน่าจะมาแก้ย้ายแหนบนะครับพี่เขาดัดแหนบมานะครับ น่าจะดัดแหนบมาแล้ว ทีนี้ feeling การขับอะไรมันไม่ได้เนาะก็มาจัดทรงย้ายแหนบ ตอนนั้นน่าจะเป็นขอบ 18 นะครับนะนี่ก็อันนี้ก็เป็นขอบ 20 แล้วก็เบรก เติมมาแบบ เต็มๆนะครับ ขอบ 20 แล้วดูเบรกเลย นะครับก็ วันนี้พี่เขามาเติมโช้ค หน้าหลังนะครับ เป็นตัว coil spring นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ย้ายแหนบจัดทรงแล้วก็ย้ายตำแหน่งโช้คไปเป็นงาน MSR นะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกจัดโช้คหน้า อันนี้ก็จะเป็นตัว coil spring นะครับ เป็นแกน 20นะปรับ 9 ระดับ นะครับ ก็พี่เขาค่อนข้างที่จะใช้ความเร็วสูงนะครับเดินทางบ่อยออกต่างจังหวัดบ่อยนะครับขึ้นเหนือล่องใต้นะครับแกไปหมดเลยนะครับแกออกงานบ่อย มันย้วยมันเอาไม่อยู่นะครับ รถแรงแล้วนะครับยางต้องดีช่วงล่างต้องแน่นถึงจะเอาอยู่และปลอดภัยนะครับ ก็เลือกใช้มาเวลนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังนะครับ ก็เหมือนเดิม เบรกโตๆเต็มๆนะครับนี่ เรื่องทรงนะครับ เรื่องทรงลำนี้ก็ เซตทรงอยู่ที่ 3 นิ้วสอดนะครับ เป็นไง ขอบใหญ่แล้วแม่งเป็นรถตัวสูงเนาะโคตรเต็มเลยนะครับ นี่3นิ้วสอด ด้านหน้าก็อยู่มัน 5 นิ้วสอดนี่ก็ fitment ในส่วนของด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ เต้าย้ายแหนบเป็นงานของทางร้านนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นงาน CNC นะครับแล้วก็ แก้เพลางัดเพลายัน คือเพลากลางอะไรเงี้ยคือแก้จบทุกอย่างนะครับ นี่ก็จะเป็นโช้คมาเวลนะครับ coil spring แกน 20 นะครับ ปรับ 9 ระดับเหมือนกันทั้งหน้าและหลังนะครับ ต้องบอกเลยว่า ช่วงล่างแน่นๆเลยนะครับลำนี้มีอะไรอีก ก็จะดูแบบเรียบๆ clean ๆนะครับ ดูแบบไม่มีอะไร แต่ก็ต้องมี นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องมีที่เด็ด นี่เป็นไง หอยคู่นะครับ นี่ก็เป็นเครื่องสัมพันธ์ นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เทอร์โบคู่นะครับอินเตอร์ ออยเกียร์หม้อน้ำอะไรเงี้ยนะครับ ก็ จัดมาอย่างหล่อๆนะครับ น่าจะมีสัก300 กว่าม้า นะครับ300 กว่าม้ารถแรงแล้วนะครับ ยางต้องดีช่วงล่างต้องแน่นก็เบรกต้องดีด้วยนะครับ ก็มั่นใจนะครับ NIS เราดูแลนะครับเรื่อง ความหนึบนะครับ ก็ เรียกใช้เป็นมาเวลอย่างที่บอกนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ รถแรงแล้วช่วงล่างไม่ดี เบรกไม่อยู่ เราก็มีเบรกให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 18Z 19Z มาเถอะนะครับ มาคุยกันนะครับ เรามีให้หมดเลยนะครับ อยากได้อะไรเราจัดหาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบรกแม็กยางโช้ค แล้วก็ถุงลมอะไรพวกนี้นะครับ ได้หมดนะครับ งานห้องเครื่องเราก็ทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวางโบวางอินเตอร์นะครับ ได้หมดโอเคนะครับผมก็ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันนะครับ ผมก็ฝากติดตาม NRS นะครับครับผมสวัสดีครับ
Set up by NRS Shop.